ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องทางของโอปป้าอิสานครับและเชื่อว่าทุกคนเองก็รอคอยไลฟ์สดนี้อยู่ครับเกี่ยวกับเรื่องของความสุขนั่นเองการที่เราจะมีความสุขครับบอกได้เลยว่าเราจะต้องเลือกใช้พลังงานและความคิดและความรู้สึกของเราครับเคยเป็นไหมครับที่บางครั้งเนี่ยเราไม่มีความสุขเป็นเพราะว่าเราเทพลังงานที่เราควรจะมีและเป็นไปให้ทุกสิ่งที่มันไม่สำคัญมีใครเคยเป็นครับพิมพ์ไว้หน่อยครับว่าเคยเป็นบางครั้งเราเทพลังงานไปยังคนไม่สำคัญบางครั้งเราก็เทพลังงานไปยังสภาพแวดล้อมที่ไม่สำคัญบางครั้งเราเทพลังงานไปให้สิ่งที่ไม่ควรเทพลังงานไป นะไม่ว่ามันจะเป็นอะไรนะคนสภาพแวดล้อมแต่นั่นแหละครับเรากำลังสูญเสียพลังงาน และเวลาที่เราสูญเสียพลังงานมีใครเห็นด้วยไหมครับว่าเราถูกลดความสุขด้วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในเรื่องของวันนี้นะครับที่เราจะพูดกันเรื่องของความสุขมีใครบ้างครับที่อยากจะมีความสุขพิมพ์มาหน่อยครับว่าอยากครับใครอยากมีความสุขพิมพ์มาเลยนะครับและโอป้าเชื่อว่าทุกคนอยากมีความสุขครับหลายคนบอกว่าฉันก็มีความสุขอยู่นี่นาแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีความสุขได้อย่างไร หรือบางคนฉันจะกลับมามีความสุขอีกครั้งได้อย่างไร มีใครที่อยากจะมีความสุขแบบไหนยังไงแชร์กันมาใต้คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ และโอป้าเชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าเราจะร่ำรวยมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นแต่เราต้องการความสุขไหนใครต้องการความสุขครับพิมพ์ไว้หน่อยครับว่าฉันต้องการความสุขครับและเชื่อว่ามันเป็นสิ่งสำคัญครับ หลายคนมีความสุขต่ำจนเกินไป จนไม่รู้ว่าความสุขที่เรียบง่ายมันคืออะไร หลายคนรู้สึกว่าการมีความสุขมันยากจนเกินไป จนไม่รู้เลยว่าเราจะเริ่มมีความสุขง่ายๆได้เมื่อไหร่ วันนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดครับในการมีความสุข อย่าเปลี่ยนแปลงอะไร ที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และนั่นคือช้อยแรกครับ การที่เราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันทำให้เราไม่ต้องกระจายหรือว่าพุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ และหลายคนอาจจะบอกว่าไม่นะเราจะต้องเปลี่ยนสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จากเป็นไปไม่ได้นะกลายเป็นไปได้ เราจะต้องพยายามดันทุลังเราต้องพยายามเปลี่ยนมัน เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ บางเรื่อง มันคือจังหวะของชีวิต ยังไม่ถึงเวลาต้องเปลี่ยน แต่บางเรื่อง ก็ถึงจังหวะที่ต้องเปลี่ยน จังหวะไหนที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยน จังหวะไหนที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับแค่ observer หรือว่าเฝ้ามองดูมัน คนส่วนใหญ่เวลาเจอสถานการณ์พุ่งความสนใจไปที่สถานการณ์นั้น แต่คนที่มีสติ และคนที่มีความสุขล้นเหลือจากภายในเขาจะสังเกตก่อนครับ เขามองเห็นอะไร อะไรกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา อะไรกำลังเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นกำลังบอกอะไรกับเรา และนั่นแหละครับคือการมีสติ และเมื่อเราอยู่ในขั้นนี้ได้ เราจะมีความสุข เพราะเราไม่พยายามเปลี่ยนอะไรแล้ว แต่เรา ควบคุมที่ตัวเรา พิมพ์พร้อมกันครับว่าฉันควบคุมที่ตัวฉันนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้โอป้าดูคอมเมนต์ด้วยพี่นะครับ ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะ ยังไงก็พิมพ์กันมาได้เลย ความสุขเป็นของเรียบง่ายครับ เพียงแค่เรา ให้เรานะครับ ฝึกตัวเอง อันนี้ข้อที่2เนาะ ให้เราฝึกตัวเองที่จะมี small win นะ เมื่อกี้ข้อแรกเนาะ ข้อที่2ครับ ฝึกตัวเองให้มี small win คุณรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราฝึกให้ตัวเองเฉลิมฉลองกับ small win หรือว่าชัยชนะเล็กๆของตัวเรา มันย่อมทำให้เรามีจิตใจที่รู้สึกดี หลายครั้งเราอยากจะมีความสุขมากๆ ซึ่งไม่ได้ผิดครับ แต่อย่าลืมว่าไอ้เจ้าความสุขมากก็ต้องเริ่มต้นจากความสุขเล็กๆ เช่นเดียวกัน จริงไหม ใครในที่นี้เห็นด้วย พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเห็นด้วย ความสุขเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ มากลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้หากคุณอยากมีความสุขอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ แล้วก็ล้นเหลือเลย เริ่มเฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆครับ ซึ่งชัยชนะเนี่ยมันก็มีอยู่หลายแบบครับ อันแรกคือชัยชนะณปัจจุบันนี้ ตอนนี้คุณทำอะไรสำเร็จในวันนี้ คุณก็ชื่นชมเฉลิมฉลองให้กับตัวคุณเอง อาจจะมีคำพูดดีๆ หรือว่ารางวัลที่เหมาะสมกับตัวคุณเองครับ และอีกแบบหนึ่งคือบางครั้งเคยเป็นไหมครับที่ในชีวิตเรา เราลืมขอบคุณ เราลืมเฉลิมฉลองให้กับเรื่องที่เราทำสำเร็จ หรือบางครั้งเนี่ยก็ชื่นชมอย่างไม่ลึกซึ้ง บางครั้งก็เฉลิมฉลองแต่ไม่ลึกซึ้ง บางครั้งก็เฉยๆกับมันไปซะด้วยซ้ำ คือแค่ดีใจแป๊บเดียว จิตใจของเรามันทำงานแบบนี้ครับ มันเสพอารมณ์ความรู้สึกเป็นอาหาร และร่างกายและจิตใจของเราสร้างพฤติกรรมทุกสิ่งทุกอย่างตามสิ่งที่เรารู้สึก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบัน หากเราเสพความรู้สึกดี รู้สึกถึงชัยชนะ แม้จะเป็นชัยชนะเล็กๆก็ตาม มันย่อมทำให้เราสร้างแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วเวลาที่เราเนี่ยมีแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้า เราลงมือทำ ด้วยใจ 100% และเมื่อเราลงมือทำ 100% ผลลัพธ์เราก็เข้าใกล้ 100% หรืออาจจะมากกว่านั้น และเมื่อเราสร้างผลลัพธ์ได้ดี เราจะเชื่อไหมครับว่าเราทำได้ เพราะฉะนั้นนั่นจึงเป็นที่มาของ Success Cycle ครับ ยิ่งเราสำเร็จเราก็ยิ่งสำเร็จเพิ่ม แต่ยิ่งคุณล้มเหลวนะ มันก็ยิ่งล้มเหลวเพิ่ม เพราะฉะนั้นเริ่มเก็บสะสมชัยชนะเล็กๆเอาไว้ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสรุปนิดนึงข้อแรกอย่าพยายามเปลี่ยนอะไร ที่คุณเปลี่ยนไม่ได้ มันจะมีจังหวะที่คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนค่อยเปลี่ยน นะอันที่สองครับมีความสุขอย่างเรียบง่ายโดยการเริ่มสะสมชัยชนะเล็กๆหรือว่า small win ความสุขที่สามที่คุณสร้างได้ครับ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันเป็นคำตอบที่ดีที่สุดและมันไม่ใช่ทางเลือก มันคือสิ่งที่คุณต้องทำครับ หลายครั้งเนี่ยเรากังวลในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นเราจะหาเงินทันไหมนะเราจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ไหมนะ และบางครั้งเราก็ให้อดีตเนี่ยมารบกวนเราเฮ้ยเราเคยทำไม่ได้ เฮ้ยเราเคยพลาด จนเราไม่เป็นตัวของเราณตรงนี้ เคยเป็นไหมครับที่ตัวเราอยู่ณปัจจุบัน แต่ความคิดและความรู้สึกอยู่กับอนาคต หรือกับอดีตคุณเคยมีบทสนทนากับเพื่อนๆไหมที่บางคนเขาพร่ำเพ้อถึงอดีต หรือพูดประโยคที่ไปสู่อนาคตมากจนเกินไป จนเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้กับคุณครับ คุณอาจจะเคยเห็นเพื่อนพูดแบบนี้ หรือคุณเองก็อาจจะเคยเป็นแบบนี้ครับ แต่มันก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เรารู้แล้วว่าปัจจุบันสำคัญทำไมปัจจุบันจึงสำคัญเพราะการอยู่กับปัจจุบันจะทำให้เราสังเกต ได้ลึกซึ้งมากขึ้น ยิ่งเราสังเกตได้ลึกซึ้งเราจะค้นพบว่า กำลังเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรากับจิตใจเรา กำลัง เกิดอะไรที่มันจะบอกเราว่าสิ่งนี้เป็นทรัพยากรให้กับเรา ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเราจะสังเกตได้เก่งขึ้น ลึกขึ้นและคมมากขึ้นจริงไหมเพราะคุณไม่ได้มีสิ่งใดรบกวน ในอับราฮัมฮิกส์นะครับซึ่งเป็นปรมาจารย์เลยของจิตวิญญาณและกฏแรงดึงดูดเขาบอกว่าหากเรามีความคิดที่เพียวๆไม่ได้มีอะไรปะปนอันนี้เรียกว่า vortex เวลาที่เราอยู่ใน vortex ไม่มีสิ่งใดรบกวน และคุณมั่นใจว่าคุณมี vortex จริงๆคุณจะสามารถ manifest ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการได้ และคุณเชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่มีสิ่งรบกวน เพราะฉะนั้นวิธีฝึกง่ายที่สุดครับมันมีแบบฝึกหัด นะซึ่งตัวนี้เอามาจากหนังสือ Manifest ครับเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยจะฝึกอยู่กับปัจจุบันง่ายสุดครับสมมุติว่าเรารู้ตัวนะว่าเราเนี่ยไม่มีสติเราอยู่กับอดีต มองไปที่ซ้ายมือเราเห็นสีอะไรยกตัวอย่างเช่นโอป้าเห็นสีเหลืองครับโอป้าเห็นสีเหลืองเราเห็นอะไรอีกครับโอเคเราเห็นแป้งกระปุกหนึ่งสีม่วงเราเห็นอะไรอีกโอเคเราเห็นสีเขียวครับที่เป็นยาดม ให้เรานะครับเทส สีเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราอยู่กับปัจจุบันอันนี้เป็นแบบฝึกหัดใน Manifest Dive Deeper นะครับหรือว่าดำดิ่งให้ลึกซึ้งนะซึ่งเป็นเล่มสีน้ำเงินนะของหนังสือ Manifest นะเราสามารถใช้ทุกอย่างเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการอยู่กับปัจจุบันได้ มีใครเห็นด้วยไหมครับว่าการอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่ทางเลือก และมันคือสิ่งที่คุณต้องฝึกทำครับ นอกจากมันจะทำให้คุณนะครับได้คมชัดในการสังเกต คือเวลาที่คุณอยู่กับปัจจุบันคุณสังเกตได้ดีมากขึ้น คุณอยู่ตรงนี้ด้วยระดับสติ คุณอยู่ตรงนี้ด้วยการมีทางเลือก เวลาที่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เป็นช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมานที่สุด เพราะสมองจะไม่สร้างทางเลือก แต่ให้ทางเลือกเดียวกับคุณ ซึ่งเป็นทางเลือกที่คุณคุ้นเคยครับ โดยเฉพาะอารมณ์ความรู้สึกที่คุณพลาด หรืออารมณ์ความรู้สึกที่คุณเจ็บปวด มันจะสร้างทางเลือกเพียงแค่นั้น มันจึงทำให้เราส่วนใหญ่ตอบคำว่าไม่ เวลาที่เราเจอสิ่งใหม่ เวลาที่เราเจออะไรก็ตาม จริงหรือไม่ ใครในที่นี้เห็นด้วยครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเห็นด้วยครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่โอป้าอยากจะบอกคุณก็คือว่า ความทุกข์มันกลัวการค้นเจอนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรหยุดยั้งตัวฉันอยู่นะมันมีสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่านะความเชื่อนะครับสักครู่นะ มันมีสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าความเชื่อที่จำกัด หากเราอยากมองเห็นความเชื่อที่มันจำกัดเรา เราต้องอยู่กับปัจจุบัน เพราะความทุกข์กลัวการค้นเจอณปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นทำให้คุณค้นเจอความทุกข์หรือว่าความเชื่อที่จำกัดที่มันหยุดยั้งคุณครับ และมีใครที่รู้สึกว่า3เทคนิคนี้นะเป็นเทคนิคที่ดีมากๆในการทำให้เรามีความสุข มีสติและอยู่กับปัจจุบัน มีใครบ้างครับที่อยากจะมีทักษะการรับมือกับสิ่งที่มันกดดัน แล้วอยู่ในขั้นของการมีสติคุมตัวเองให้มีสติได้ตลอดเวลา และสามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันนะและสามารถทำให้ตัวเรานะครับประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ เวลาที่คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน คุณไม่มีทางเลือก แต่เวลาที่คุณอยู่กับปัจจุบันเนี่ยคุณมีทางเลือก และหวังว่าปัจจุบันจะเป็นทางเลือกสำคัญสำหรับคุณนะครับ และวันนี้ครับสิ่งที่โอป้าอยากจะแนะนำกับคุณนะครับ ที่เข้ามาในวันนี้หรือแม้แต่ฟังย้อนหลังก็ตามนะครับ เรามีสิ่งนะครับที่เรียกว่า mindfulness นะครับ mindfulness เป็นอะไรครับ เป็นศาสตร์ของการมีสติครับ ซึ่งแน่นอนครับไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีสติในตอนนี้นะครับ แต่หมายถึงว่าวันนี้นะครับ คุณจะฝึกให้ตัวเองมีทักษะของการมีสติได้อย่างไร ทักษะของการมีสติเราสามารถฝึกได้ครับ ไม่ว่าเราจะเคยฝึกหรือว่าไม่เคยฝึกก็ตาม ตัวนี้เรียกว่า The Master of Mindfulness ครับ ความสุขนั้นฟรี 21 วิธีพัฒนาจิตให้แข็งแรง มีสติและสร้างทางเลือกให้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์กดดันอะไรก็ตาม ในขั้นนี้คุณจะได้เรียนรู้ 21 เคล็ดลับ ที่ทำให้คุณรับมือทั้งกับแรงกดดันได้ และแปรเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นพลังได้ และที่สำคัญยังมีกระบวนการคิดนะยังมีกระบวนการคิดทำให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ด้วย อันนี้เป็นคอร์สออนไลน์ที่จะเปิดสอนในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ครับ ไม่อยากให้คุณพลาดแม้แต่ประการใด 21 วิธีนี้จะทำให้คุณเข้าใจกลไกของการอยู่กับปัจจุบัน เข้าใจกลไกของการสร้างทางเลือก ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรมาก็ตาม จงบอกกับตัวเองว่าฉันมีทางเลือกครับ สิ่งสำคัญนะครับ ที่อยากจะบอกทุกคนคือ โปรแกรมนี้สร้างมาเพื่อช่วยพัฒนายกระดับจิตใจคุณ ให้อยู่ในขั้นของการมีสติ สามารถสร้างทางเลือกได้ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม และที่สำคัญครับ สามารถทำให้คุณมีสภาวะอารมณ์ที่สมดุลด้วยในโปรแกรมนี้ นอกจากจะเรียนเรื่องของการกลับมามีสติแล้ว ยังเรียนเรื่องของการมีสมาธิจดจ่อ การปรับอารมณ์ให้สมดุล การเข้าใจนะครับ โครงสร้างจิตใจและกลไกของจิต ที่มันทำให้คุณต้องเฉยไฉจากเส้นทางที่คุณควรจะเป็น เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้ครับ ไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่เหมาะกับคนที่ต้องการความสุข และสามารถผลิตความสุขได้เก่งทุกๆขณะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม และที่สำคัญต้องการเก่งเรื่องอารมณ์ สมดุลในอารมณ์ โปรแกรมนี้นะ เริ่มลงคลิปก่อนหรือภายใน 30 มิถุนายนนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ 69,000 บาทเท่านั้นครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ตอนนี้โอป้ามี pre-order โปรแกรมนี้นะครับ ในช่วง pre-order นะครับ ก็มีโปรพิเศษมาให้กับทุกคนครับ อยู่ที่ 25,900 บาทเท่านั้นครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกพรีเมียมคลับคุณจะได้ลดอีก 10% สำหรับใครที่อยากได้ส่วนลดก็สมัครพรีเมียมคลับกับเรานะเราก็จะได้ลด 10% นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการมัดจำและผ่อน สามารถมัดจำและผ่อนได้นะครับชำระหมดนะครับถึงได้เข้าเรียน โอเคไหม โปรแกรมนี้ไม่อยากให้พลาดครับ เราทำมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับคุณสำหรับคนที่รู้สึกว่ามันมีปัญหาคอนฟ lict กับการสื่อสารภายในตัวเอง มันไม่สงบ คือคุณรู้ว่าคุณมีสติได้มากกว่านี้ แต่มันไม่สงบครับ เพราะอะไร เราจะเข้าใจกลไกของจิตทีละขั้นทีละตอนนะครับสำหรับคนที่สนใจและอยากจะสอบถามว่ามันเหมาะกับคุณไหม หรือว่าถามแผนการผ่อนชำระครับ ทักมาที่ LINE แอดตามหน้าจอนี้นะครับ ตามหน้าจอนี้นะ LINE แอด OPPAESAN นะครับ เดี๋ยวขยายให้นะครับ @oppaesan นะครับหรือว่าคุณจะทัก QR code นี้มาก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตอบคำถามคุณครับว่าโอเคเราจะ support และช่วยอะไรคุณได้บ้างโปรแกรมนี้เหมาะกับคุณไหมใครไม่แน่ใจก็ลองทักมาคุยกันกับทีมงานของเราก่อนได้ครับเขาจะช่วยแนะนำนะครับคุณก็ลองแจ้งปัญหาคุณดูว่าคุณตอนนี้มีปัญหาความไม่สงบสุขสติโฟกัสจดจ่ออารมณ์ไม่สมดุลอย่างไรหรือว่ามีความคิดที่ขัดแย้งในตัวเองหรือว่า conflict อย่างไรหากใครมีปัญหาจุดไหนแจ้งเรามาครับเราจะได้แนะนำโปรแกรมที่เหมาะสมแต่อย่างน้อยโปรแกรมนี้ทำให้คุณมีความสุข เราจะพูดถึงวิธีการสร้างความสุข และดึงเอาความสุขที่หายไปกลับคืนมานะเพราะฉะนั้นผ่อนหมดได้เข้าเรียนนะครับใครที่ชำระเต็มก็เตรียมพร้อมเข้า Facebook กลุ่มปิดได้เลย pre-order นี้มีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็เราปรับราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้คุณพลาดและไม่ใช่แค่นั้นครับคนที่ pre-order มานะครับอย่างน้อย5ท่านแรกนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีคน pre-order มาละคนที่ pre-order มานะครับ คุณจะได้สิทธิพิเศษซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ของขวัญคุณใน LINE แอดนะครับหวังว่าคุณจะไม่พลาดโปรแกรมนี้นะครับใครในที่นี้ได้เรียนรู้มากขึ้นจากไลฟ์สดวันนี้พิมพ์ให้หน่อยนะครับว่าได้เรียนรู้นะครับและหวังว่าคุณจะมีความสุขความสุขนั้นฟรีครับ